นี่เนอะพี่น้องนี่นะคะ สูตรเนื้อผัดพริก ไม่ธรรมดานะคะ สูตรเนื้อผัดพริกในต่างแดนนะคะ สูตรไม่ธรรมดาพี่น้องมาเด้อมาลองดูว่าทำไมมันจังบ่ธรรมดานะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนนี่นะวันนี้พี่บายจะมาทำ ผัดเนื้อนะคะพริกแกงนะคะ ผัดพริกแกงเนื้อนะคะเพื่อนนี่เนาะ นี่เนาะเนื้อก็เป็นเนื้อติดมันนะคะเพื่อนนี่เนาะเราจะมาใส่ ถั่วนะคะ เป็นถั่วฝรั่งพี่น้องถั่วแขกนะคะเพื่อนนี่เนาะต้นอ่านหอมหัวใหญ่พี่น้อง ไข่สองหน่วยนะคะ จะทำเป็นไข่ดาวนะคะเพื่อนนี่เนาะ ใบมะกรูดพี่น้อง ใช้พริกแกงตราแม่พลอยนะคะเพื่อนนี่เนาะอยู่ในถุงนี้นะคะเพื่อนพริกแกงตราแม่พลอยนะคะ เพื่อนๆไอ้นี้ก็เครื่องปรุงนะคะ จะเป็น น้ำมันหอยซอสหอยนะน้ำมันหอยนะคะเพื่อนซีอิ๊วดำนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลนะคะผงนัวนะพี่น้องพี่ใบใส่รวมกันมาเลยนะคะเพื่อนนี่เนาะน้ำมันเราก็พร้อมแล้วนะคะ ตามมาเลยนะคะน้องนี่นะคะเพื่อนพี่ใบมีกะเพราฝรั่งอยู่หน่อยนึงนั่นเพื่อนเราจะมาเด็ดนะคะ เราจะไปใส่ผัดพริกนะคะนี่ กะเพราฝรั่งพี่น้อง ใส่มันหอมหอมดีเด้พี่น้องกะเพรานี่พี่น้อง นี่หน่อยเดียวก็ได้เพื่อนมันหอมดีนะคะเพื่อน พี่น้องนี่นะคะพี่ใบก็ทอดไข่ดาวสองใบตามเคยนะคะเพื่อนนี่เนาะ ไข่ดาวของเรานะคะเพื่อน ไม่ค่อยชอบกินสุกมากนะเพื่อนพี่ใบแค่อันกลับข้างนะคะเพื่อนเอาดาดน้อยๆนั่นเพื่อนไข่ดาวนะคะ สูตรไทยก็สูตรไทยเด้อก็ มักบ่คือกันนะคะเพื่อนเนาะ เอาเป็นแบบ นี้เลยนะคะเพื่อนอุ้ยลมก็แห้งพี่น้อง ข้างนอกลมแรงนะ นี่เพื่อน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเอาสุกแค่นี้มันจะเป็นน้ำ มาตูมข้างในนะคะเพื่อน นี่นะเพื่อน โอ้ย พี่น้องพริกแกงโอ้ย เบิ่งมันติดกระทะ ใส่พริกแกงลงไป นี่ก่อนนั้นเพื่อนเอ้ย พริกแกง เราก็ได้ที่แล้วนะคะ เพื่อนตามด้วยเนื้อของเราลงไป คั่วเลยนะคะเพื่อน ผัดพริกแกงนะคะผัดพริกแกงเนื้อติดมันนะคะเพื่อนนะ มักไผมักมันเด้อพี่น้อง เห็นไหม มักไผมักมันเด้อ ใครชอบแบบไหนก็จัดไปนะคะ เมนูคนอยากกินพี่น้อง นี่ คนอยากกินนะคะ คนบุรีรัมย์อยากกินแบบนี้เพื่อนก็จัดแบบนี้นะคะเพื่อน นี่เนาะเพื่อน นี่เนาะเนื้อเราก็ได้แล้วนะเพื่อนเนาะ พี่น้อง เราใส่ผักที่เรามีอยู่นะคะนี่นะคะหั่นหอมหัวใหญ่แล้วก็หอมแขกนะคะเพื่อนแล้วก็ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะเพื่อน นี่เนาะ เรากินแบบไหนเราจัดเลยนะเพื่อน มักที่เราชอบนะคะ ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ จัดไปนะคะเมนูนะคะ เมนูนี้เมนูเด็ดนะคะไม่สงวนลิขสิทธิ์ด้วยพี่น้อง ถ้าใครมีเห็ดนั่นเพื่อนใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ อันฝรั่งนี่ชอบกินเด้อพี่น้องเห็ดฟางนี่นะคะผัด beef mushroom นะคะ beef mushroom oyster sauce นะคะเพื่อนสูตร เนี่ยฝรั่งชอบนะเพื่อนแต่ว่านี่พี่ใบเฮ็ดกินเองได้พี่น้องบ่ได้ผัดให้ฝรั่งกินเด้ น้องเลิศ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 นะคะ เพื่อนๆนี่นะคะเมื่อกี้เราใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะคะเพื่อนตอนใส่มันถ่ายไม่สะดวกนั่นเพื่อนก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายตอนใส่เครื่องลงไปนะคะก็จะมีน้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอยน้ำตาลนะคะ น้ำปลานะคะซีอิ๊วดำนะคะเพื่อนเนาะ ผงชูรสนะคะเพื่อนเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนี่เนาะใส่ต้นหอมนะคะ ต้นหอมแล้วก็ ใบกะเพราที่เรามีนะคะเพื่อนใส่ ลงไปนะคะ This is a beef stir fry. This is my style. Yummy yummy food. You can add it with the mushroom is a good one. นี่นั่นเพื่อน ผัดนี่เนาะ คุณนั่น ทำสูตรที่คุณมักเลยเพื่อนเนี่ยเนาะสูตรไผ่กับสูตรไผ่ด้วยพี่น้อง สูตร Bai Buriram ต้องกินแบบนี้นะคะ นี่เนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อเรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนเห็นบ่ น่ากินมากพี่น้องนี่ นะคะ ผัดเนื้อนะคะ เนื้อผัดพริกขิงนะคะเพื่อนนี่เนาะเนื้อผัดพริกขิงสูตร Bai Buriram พี่น้องโอ้ย จัดหนักจัดเต็มพี่น้องจัดหนักจัดเต็มนะคะเพื่อน ปะโทปะโท บ่ธรรมดาเด้อเมนูนี่สูตรไม่ธรรมดาพี่น้อง สูตรไข่ดาวสองใบพี่น้อง ธรรมดาซะที่ไหนนะคะ ที่อื่นธรรมดานะคะ Bai Buriram ไม่ธรรมดาพี่น้องมามาพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้อง นี่เนอะพี่น้องนี่นะคะ สูตรเนื้อผัดพริก ไม่ธรรมดานะคะ สูตรเนื้อผัดพริกในต่างแดนนะคะ สูตรไม่ธรรมดาพี่น้องมาเด้อมาลองดูว่าทำไมมันจังบ่ธรรมดานะคะ